ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการดูสุขภาพในดวง สุขภาพคนเนี่ย พอดีเป็นคำถาม จากผู้ที่สนใจนะครับ ในดวงตัวนี้มันเขียนไม่หมดนะครับ ผมก็เขียนแค่คร่าวๆแล้วกัน เอาแบบยกตัวอย่างคร่าวๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันมีหลายเรื่องมาผูกโยงกันเนี่ยเดี๋ยวคนใหม่ๆจะงง เอาเอาคร่าวๆก่อน มันไม่ได้มีหลักการตายตัว ไม่ได้เป็นสูตรนะครับ แต่โดยปกติเรื่องสุขภาพเนี่ย เขาจะดูกันที่ภพมรณะ นะครับ ตรงนี้ก่อน แต่ว่า เอาส่วนตัวผมเข้าไปด้วยนะ ผมจะให้ดูภพตนุด้วยภพอีกภพหนึ่ง ถ้ามีคำถามนะครับ ซึ่งอาจจะมีข้อสงสัยทำไมต้องดูตนุก็ตนุก็คือตัวของเขาไงครับ ตัวทั้งหมดอ่ะ มันเป็นทั้งบุคลิกลักษณะนิสัยองค์ประกอบโดยรวมๆ คือถ้าคนคนนี้ องค์ประกอบโดยรวมๆเนี่ยมันดูแข็งแรง มันดูโอเคเนี่ย ไอการที่มันจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็น้อยแหละ แต่กลับกันสมมติว่าถ้าตนุมันดูไม่ค่อยแข็งแรง แล้วไม่มีภพอะไรมาปกป้องเลย เช่นภพสุภะไม่มาถึงเลย ไม่ปกป้องเลยเนี่ย บางทีอาจจะตายเร็วได้นะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นแบบ เราจะเคยดูในข่าว คนเดินไปมองหน้ากัน ตาย มองหน้ากัน แล้วก็ฆ่ากันได้นะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็คงเห็นกันอยู่นะครับ ว่า แค่มองหน้าเนี่ยนะ ใช่ไหม คือมันไม่เหมือนกันไงครับ คือบางดวงเนี่ยมันเกิดมาเนี่ย มันพร้อมที่จะไปนรกสวรรค์ได้เลยนะครับ คือจากในดวงเนี่ยนะ มันเหมือนกับว่า องค์ประกอบของมันนะมันพร้อมที่จะเจอไอ้แบบเนี้ย ลักษณะอย่างเนี้ย นะครับ ดังนั้น เอาตรงนี้ก่อน มันก็เลยต้องมาพูดกันถึงเรื่องตนุด้วย เพราะว่าตนุก็คือบุคลิกลักษณะองค์ประกอบของเขาโดยรวมๆว่าบุคลิกอย่างเงี้ย มันมีแนวโน้มที่จะเจอหรือไม่เจออะไรยังไงนะครับอ่ะ เรามาดูที่ตนุก่อน ลัคนาเนี่ยอยู่ที่ราศีพฤศจิกนะครับ ตนุ ที่เป็นประจำราศีก็คือดาวอังคารนะครับผมอ่ะเราจะเห็นนะดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตร เห็นไหมครับ นี่ความแข็งแรงมันมาแล้วนะ แต่ว่าดาวอังคารเนี่ย ตรงนี้เนี่ย มันเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะครับ นอกจากจะเป็นตนุ นะครับ แล้วก็ยังเป็นอริด้วยนะครับ อย่างนี้เรียกว่าเป็นเกษตรด้วย อริก็เป็นเกษตรด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มองว่าอริเนี่ย เป็นศัตรูเป็นอะไรนะครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า ตัวดาวเนี่ย มันเป็นธาตุลม ไปอยู่ในธาตุน้ำลองนึกภาพดูนะ อารมณ์อารมณ์ของคนไปอยู่ในธาตุราศีพฤศจิกตรงนี้ที่เป็นธาตุน้ำนะครับผม อ่ะ เราเข้าใจตรงกันก่อนนะ พอเป็นธาตุน้ำซึ่งเป็นกลางธาตุ น้ำกลางธาตุมันก็เหมือนกับน้ำที่อยู่ในเขื่อนนะครับ น้ำที่มันเป็นแหล่งกักเก็บน้ำอ่ะ เออถ้าน้ำต้นธาตุมันจะมาจากน้ำตกเลย มันจะเห็นเป็นทางน้ำออกมาเลย เป็นตอน้ำออกมา แต่ถ้าน้ำที่อยู่กลางธาตุเนี่ยหมายถึงว่าน้ำที่อยู่ในบึงใหญ่ๆ ในทะเลสาบกว้างๆ ไม่ใช่ทะเล ทะเลที่เราไปเล่นกันนะ ทะเลที่เราไปเล่นกันนั่นน้ำน้ำปลายธาตุ เพราะมันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา แต่น้ำที่อยู่ในบึงมันเป็นน้ำนิ่งๆ ส่วนใหญ่จะน้ำนิ่งๆ ฉะนั้นเราจะดูอารมณ์คนนี้ไม่ออก เป็นธาตุลมก็จริง แต่มันไปอยู่ในสถานะที่เป็นน้ำ บุคลิกมันก็เลยแสดงออกไม่ค่อยชัดเจน คือเป็นบุคลิกดูจะสุขุมด้วยซ้ำ แต่เวลาพูดจาสิ เวลาพูดจา เวลาทำอะไรแบบเนี้ย มันจะชัดเจนตรงไปตรงมา เสียงดังฟังชัดอะไรแบบนี้ตามดาวอังคารตรงนั้น พอเป็นมุมอริเข้ามาด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นมุมที่มีความคิดที่แตกต่างจากคนทั่วๆไป แต่ว่าดูในสถานะที่เป็นน้ำไง มันก็เลยสามารถที่จะปรับตัวได้บ้างเล็กน้อย มันเป็นแต่มันเป็นน้ำกลางธาตุ ไม่ได้ตามน้ำตลอด ถ้าตามน้ำตลอดมันต้องเป็นน้ำปลายธาตุแบบทะเล เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไปอย่างนั้น แต่น้ำกลางธาตุมีสถานะที่แข็งแรงนะ เพราะมัน มัน มัน มันค่อนข้างจะนิ่ง ฉะนั้นมันพอมันมองอารมณ์ไม่ออกเนี่ย คนที่ดูอารมณ์ไม่ค่อยออกว่าอารมณ์กวน ไม่กวน ดี ไม่ดีอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ยากครับ ที่อยู่ๆจะไปเจอผลกระทบ เพราะว่าอริเนี่ยมาที่ตนุด้วย อริมาที่ตนุแสดงว่าผลกระทบต่างๆ ที่จะเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ครับ ตามความสะเพร่าของตัวเองก็คือดาวอังคาร ตามอารมณ์ ทำอะไรเร็วไปเงี้ย โอกาสที่จะไปเดินเตะนู่นเตะนี่เดิน มีบาดแผลรอยข่วนนิดๆหน่อยๆ อันนี้มีได้อยู่แล้ว อันนี้ อันนี้คือบุคลิกนะ ไม่ใช่ภพมรณะ อันนี้บุคลิกก่อน บุคลิกโดยทั่วๆไปเนี่ยสามารถที่จะเกิดรอยบาดแผลได้เล็กๆน้อยๆอยู่แล้ว เกิดจากการที่อริเนี่ยมาที่ตนุ คำว่าอริมาที่ตนุเนี่ย ไอสิ่งเหล่านั้นนะมันเกิดจากตัวเองไงครับ อริเนี่ย อริเนี่ยตรงเนี้ย มันมาอยู่ ที่ตนุนะครับ มันก็เลยสิ่งที่เป็นอริทั้งหมดอ่ะมันจะเกิดจากตนเองเป็นหลัก นะครับ แล้วก็ดูว่าดาวอะไรมาร่วมด้วยเป็นองค์ประกอบก็คือดาวเจ็ด นะครับ ดาวเจ็ดตรงนี้ นี่เราจะเห็น ดาวเจ็ด กับดาวแปด เราจะเห็นไหมครับ ดาวเจ็ดเนี่ยมาจากภพสาชะ มาจากราศีมังกร ดาวแปดเนี่ย มาจากภพพันธุ ภพที่สี่ ฉะนั้นแล้วไอการที่เขาจะมาเกิด รอยแผลหรืออะไรพวกนี้มันก็จะเกิดจากพวกสาชะอันอันดับแรกก่อนนะ เกิดจากสาชะก่อน สาชะก็หมายถึงว่าเดินไปเดินมาไปนู่นไปนี่เดินความคล่องตัวครับ พอมันทำอะไรเร็วไปหน่อยนะมันก็จะเกิด บาดแผลอะไรได้ปกตินะครับ ส่วนพันธุก็คือ เดินในบ้านหรือใช้ ที่เกี่ยวข้องกับพวกยานพาหนะต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอในลักษณะอย่างนั้นได้ แม้กระทั่งเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ในบ้านนะ พวกเครื่องครัวอะไรพวกนี้ครับ มันก็นับหมดแหละนะครับ ที่เกี่ยวกับพันธุอะ เครื่องมือ เครื่องมือที่ใช้กับรถ เครื่องมือที่ใช้กับบ้านอย่างเงี้ย พันธุเนี่ยนับหมด ก็สามารถที่จะเกิดบาดแผลได้ เพราะบางคนนะ แทบไม่ค่อยเจอบาดแผลจากการทำครัวนะ แต่เขาไปเจอบาดแผลอย่างอื่นนะ อย่าเข้าใจว่าเฮ้ยทุกคนก็เป็นทุกคนไม่ใช่ครับ อันนั้นคือเราคิดไปเองครับผม บางคนเนี่ย แทบไม่เคยเจออุบัติเหตุในห้องครัวตัวเองเลยนะ อันนี้ไม่ใช่พูดเล่นๆ อันนี้มีจริงๆ เพราะเขาเนี่ย คือดวงมันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุตรงนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเองก็มีความระมัดระวังด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าดวงอย่างเงี้ยความการระมัดระวังตัวเนี่ยมันจะไม่ได้มากเท่าไหร่นัก ทีนี้พอมีสหชาติเข้ามาร่วมเนี่ย โอกาสที่เขาจะเกิดศัตรูจากคำพูดเนี่ยมี เพราะโดยปกติคนวันอังคารเนี่ยจะเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมาชัดเจน ไม่ได้บอกว่าพูดหยาบนะครับ อย่าเข้าใจความหมายผิด คนวันอังคารพูดสุภาพเรียบร้อยก็มี แต่จะพูดเสียงดังฟังชัดและตรงไปตรงมา ดังนั้นการพูดแบบนั้นอ่ะโอกาสที่จะเกิดศัตรูได้เนี่ย อันเนี้ย มี ทีนี้มันก็จะส่งผลเรื่องสุขภาพจิต <laughs> มันไม่ใช่สุขภาพในในตัวเขาเรียกว่าสุขภาพจิตนะครับ มันก็จะเกิดความเครียดได้อะไร อันนี้คือองค์ประกอบโดยรวม ทีนี้พอมีดาวเสาร์เข้ามากุมด้วยเนี่ย พอดาวเสาร์เนี่ยเข้ามากุมใครก็แล้วแต่จะทำให้บุคลิกของคนคนนั้นดูเป็นคนค่อนข้างเครียดครับ ดูคนค่อนข้างเครียดตึงๆอะไรพวกนี้ พอมีดาวราหูเข้ามาร่วมด้วยเนี่ย ไม่ใช่ว่าผีขาวนาโชคใหญ่นะ ไม่ใช่อย่างนั้น พอดาวราหูเข้ามาร่วมด้วย ซึ่งเป็นคู่ธาตุกับอังคาร อันเนี้ยอารมณ์จะเวลาเกิดอารมณ์จะค่อนข้างรุนแรงครับผม ดวงเนี้ยนะ เวลา คืออารมณ์หงุดหงิดง่ายเนี่ยเรียกว่าขี้หงุดหงิดง่ายดีกว่านะครับ เป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นได้จากการที่พูดแล้วไม่ค่อยฟังอะไรแบบนี้ดังนั้นฉะนั้นการที่แล้วก็เสียงดังด้วยเวลาหูเข้ามาครอบเนี่ยเสียงจะดังนะครับราหูเล็งลัคนาหรือเล็งดาวตนุรักษ์เนี่ยเสียงก็ดังนะ นะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ปากร้ายอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีละ คือราหูมันเป็นเรื่องนั้นไงคือโทสะมันมันเยอะนะครับ อ่ะเรื่องนี้จบไปอันนี้คือเรื่องตนุของเขานะครับขอให้มองว่าเรื่องนี้ มัน บุคลิกอย่างเงี้ย โอกาสที่จะเกิดศัตรูที่ไม่ชอบจากสิ่งที่เขาพูดจาตรงไปตรงมาอันนี้มีละหนึ่งมีละสองเกิดอุบัติเหตุจากของใช้ในบ้านหรือยานพาหนะอันนี้มีละเกิดเล็กๆน้อยๆนะไม่ใช่แบบเรื่องใหญ่เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าตนุเนี่ยมันแข็งแรง ต่อมาภพที่เกี่ยวกับสุขภาพโดยตรง ก็คือตรงนี้ครับ นี่ คือภพมรณะก็คือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยไปอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในบ้านของดาวห้า อ่านึกภาพนะอยู่ในบ้านของดาวห้าเรามาไล่ดูนะครับ มรณะ นี่ มรณะ ไปไหนครับไปกระดุมพระ อ่ะ เสร็จแล้ว จากนั้นก็ค่อยมากรรมะ เราจะไม่พูดเรื่องเงิน เราจะพูดเรื่องสุขภาพ สุขภาพที่มันจะต้องใช้ตังค์ <laughs> เราพูดตรงๆเลยนะ แบบแปลตรงๆนะ สุขภาพที่มันเกี่ยวข้องกับตังค์ แล้วก็การทำงาน แสดงว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของความเครียดแหละ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ เงินแล้วก็งานไง นึกนึกภาพตามนะครับ มันไม่ได้สุขภาพโดยตรง เรื่องสุขภาพตัวเองโดยตรงๆอ่ะ แต่มันเป็นสุขภาพความเครียดมากกว่า เพราะว่าความเครียดตรงเนี้ย พอ ความเครียด คำว่าความเครียดอ่ะคือมรณะนี่แหละครับ ความเครียดที่เกี่ยวข้องกับรายรับรายจ่ายรายได้ในเรื่องของงาน เนี่ย อันเนี้ยมีอีกอันนึงดาวพุธเนี่ยมาจากภพลาภะตรงนี้นะ ตัวลาภะเองเนี่ยมันช่วยทำให้ ช่วยทำให้นะครับ ช่วยทำให้ มันสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ เพราะว่ามรณะกับลาภะเนี่ยมันเป็นดวงเดียวกัน เออ เรานึกภาพนะ มรณะกับลาภะเนี่ยเป็นดวงเดียวกัน แสดงว่าดวงนี้คือสุขภาพด้านด้านความเครียดเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของอะไรพวกนี้ อันนี้มันจะมีมันเป็นเรื่องของความเครียดเฉยๆ แต่ถ้าเรานับเรื่องสุขภาพโดยตรงๆเลย โดยรวมๆ เราต้องดูว่า สุขภาพเนี่ยพอมันไปรวมกับเรื่องเงิน มันก็แปลว่า ไอ้เรื่องของสุขภาพจริงๆที่จะต้องใช้เงินตรงเนี้ยที่จะต้องใช้เงินนะที่ต้องใช้เงินเนี่ย ในการไปรักษาก็คือกรรมะเนี่ยการการไปทำกิจกรรมตรงนั้น มันไม่ได้ใช้เยอะ เพราะว่าตรงนี้ครับดาวห้าเนี่ยมีความหมายของภพปุตตะเนี่ย เข้าไปด้วย ไม่งงนะเพราะว่ามันแผงดาวเกษตรไงคือดาวพุธเนี่ยอยู่ในบ้านของห้า และดาวห้าเนี่ยมีด้วยกันสองภพภพที่หนึ่งก็คือภพกดุมภะโดยตรง อีกภพหนึ่ง ของดาวห้า มันเป็นภพปุตตะ คำว่าปุตตะมันก็เหมือนเด็กๆครับพอมันไปรวมกันคือหมายความว่า สุขภาพที่จะต้องใช้เงิน ซึ่งมันใช้เงินไม่ได้เยอะไงมันใช้เงินกดุมภะกับปุตตะอันเดียวกันใช้เงินนิดนึงในการไป กรรมะก็คือเหมือนไปทำตรงนั้นก็เรียกง่ายๆก็เหมือนกับไปการรักษาเนี่ยอ่ะตีว่าอย่างนั้นเนี่ย อันนี้แสดงว่าพอเวลามันตีความหมายรวมๆก็คือว่า คือถ้าเจ็บป่วยมันก็จะใช้เงินเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะ นึกภาพตามนะ เพราะถ้าเราจะเอามาบอกว่าสุขภาพเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับเงินนะครับ คือคนเวลาเจ็บป่วยเนี่ยเขาก็ต้องใช้ตังค์อยู่แล้วทีนี้พอใช้ตังค์น้อยเนี่ยมันก็เข้าข่ายไงเช่นโครงการของภาครัฐที่มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือคือบางทีเนี่ยเจ็บป่วย ไม่ได้ไม่ได้ใช้จ่ายใหญ่ไงเป็นเจ็บป่วยแบบเบาๆอ่ะปุตตะแบบเด็กๆแต่ว่าสามารถเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ ไปทำตรงนั้นก็คือไปไปทำหน้าที่ตรงนั้นกรรมะก็คือหน้าที่ไม่ใช่แค่งานนะครับมันหมายถึงหน้าที่ด้วยคือ ไปทำหน้าที่การรักษาตรงนั้นอะ แล้วมันก็หายไปนี่ลักษณะแบบนี้เพราะว่าบางคนพอเจอกับมรณะกระดุมพระและกรรมะอุ๊ยแปลแปลไม่เป็น <laughs> นึกออกไหมคือมันแปลไม่ออกเลยเพราะเฮ้ยทำไมมรณะมันไปเกี่ยวกับกระดุมพระผมก็เลยแปลสองทางให้ทางที่หนึ่งถ้าเกี่ยวข้องกับสุขภาพก็จะเป็นอย่างที่บอกคือสุขภาพของดวงเนี้ย ถึงเป็นเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เงินในการรักษาเยอะนิดหน่อยนะครับ แต่สุขภาพที่เป็นอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นสุขภาพด้านอันนี้มันเป็นเรื่องของความคิดมันเป็นเรื่องของความเครียดเรื่องของรายได้เออนะตรงนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องตรงนั้นด้วยนะครับที่ถาโถมเข้าไปแต่ถามว่าพอมันติดลาภะมาด้วยนะ เพราะว่ามรณะเนี่ยมันติดลาภะมาเลย มรณะกับลาภะเนี่ยเป็นอันเดียวกัน พอมันติดมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เหตุการณ์ตรงนั้นมันสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้มันก็เลยทำให้ชีวิตมันดูกลางๆครับมันก็เหมือนกับคนทั่วๆไปอะหาเช้ากินค่ำอะไรแบบเนี้ยแล้วสุขภาพก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรมากมายอะไรลักษณะอย่างนั้นนานๆจะทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเป็นลักษณะอย่างนั้น เพราะเนื่องจากว่ามรณะกับลาภะเป็นอันเดียวกัน พอลาภะมันติดเข้าไปเนี่ยสุขภาพส่วนใหญ่มันก็จะ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แล้วบวกกับตัวดาวสี่ที่ไปอยู่ในบ้านของห้าอีกคือมันอยู่ในบ้านที่ไม่ได้เป็นศัตรูนะครับสี่กับห้าเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันเลย ไม่ได้เป็นคู่มิตรนะครับไม่ใช่เป็นคู่มิตรแต่มันไม่ได้มีสถานะที่จะต้องมาทำลายกันไง แต่ในขณะที่บางคนอ่ะถ้าดาวสุขภาพอ่ะลองนึกภาพนะ ดาวสุขภาพไปอยู่ในบ้านศัตรูเงี้ยอันนี้คุณป่วยละ แต่อันเนี้ยดาวสุขภาพแบบมันไม่ได้อยู่ในบ้านของศัตรูและก็ไม่ใช่ของมิตร ต้องแยกกันอย่างนั้นนะ ไม่ได้อยู่ในบ้านศัตรูและก็ไม่ได้อยู่ในบ้านของมิตรมันก็อยู่ในสถานะกลางๆมันก็เหมือนกับคนเจ็บไข้ได้ป่วยทั่วไปกับการบางคนเนี่ย ป่วยทั้งปี บางทีเนี่ยดาวสุขภาพอาจจะไปอยู่ในบ้านศัตรูก็ได้ลองไปสังเกตดูดีๆเช่นดาวสามไปอยู่ในบ้านหนึ่งเช่นดาว เจ็ดไปอยู่ในบ้านหกหรือหกไปอยู่ในเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย เออลองไปดูดีๆนะลองไปดูดีๆนะครับบางทีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสุขภาพบางคนอยู่ในคู่มิตร ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นไร ถ้าเป็นก็หายได้ เป็นก็เล็กๆน้อยๆถึงถึงเป็นสมมตินะถึงเป็นหนักก็สามารถที่จะแบบผ่านพ้นไปได้เพราะว่า สุขภาพมันไปอยู่ในคู่มิตรเนี่ยเหมือนร่างกายมันเป็นมิตรกับไอ้คนคนนี้เออมันเป็นลักษณะนั้นเหมือนว่ามันจะพยายามฟื้นฟูตัวเองได้เองมันจะอัตโนมัติได้เองอะไรแบบนี้นะครับแบบบางคนไม่ไม่ป่วยเลยนะหรือป่วยก็ ป่วยดูเหมือนฟังฟังดูเหมือนมันจะเลวร้ายนะอยู่ๆมันก็หายได้เฉยอะไรอย่างเงี้ยคือลักษณะอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่พูดยากเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์มันไม่เรื่องไอ้อิทธิปาฏิหาริย์อะไรแต่มันเป็นเรื่องที่ เฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงถ้าเกิดว่าคนเนี่ยพยายามดูและพยายามเข้าใจในเรื่องของดวง ดังนั้นแล้วเนี่ย เวลาจะดูสุขภาพปุ๊บ เราก็ใช้สองหลักนะครับสรุปให้ฟังเลยนะครับหนึ่ง ตนุก่อน แข็งแรงไหมร่วมกับดาวอะไรที่มันโอเคหรือเปล่าอ่ะอ่ะตัวนี้ก่อนนะครับสองดาวมรณะเนี่ย มันตัวดาวมรณะนะเอาตัวดาวมรณะก่อน ดาวมรณะเนี่ยถูกเบียดเบียนด้วยศัตรูหรือมิตรหรืออะไรหรือเปล่า ถ้าเบียดเบียนด้วยศัตรูอันเนี้ยมีโอกาสเจ็บป่วยได้เยอะเพราะว่ามรณะถ้าโดนเบียดเบียนศัตรูอยู่ๆอยู่ๆนะอยู่ๆโดนเขาแทงอ่าถ้าเบียดเบียนศัตรูที่เป็นดาวบาปเคราะห์อยู่ๆโดนเขาทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ย นะครับนึกภาพนะ เราต้องนึกภาพให้ออกว่ามรณะเนี่ยมันคือความเจ็บป่วยแต่ตัวตนุอ่ะเป็นตัวบุคลิก ตัวบุคลิกเนี่ยมันมีโอกาสหนึ่ง หนึ่งส่วนแล้วที่จะทำให้คนคนนั้นอ่ะมีโอกาสไปกระทบกระทั่งกับคนอื่นได้อันนี้เราจะเราเลยจำเป็นต้องดูตนุด้วย แต่ตัวมรณะเนี่ยอยู่ๆโดนลูกหลงก็มีไงคือคนคนนั้นบุคลิกอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ดูแล้วมันไปกระทบกระทั่งกับใครหรอกบุคลิกดูแบบเป็นมิตรแก่ชาวบ้านด้วยซ้ำแต่อยู่ๆโดนลูกหลงตายเฉยเลยก็มีเยอะแยะเท่าที่เราเห็น ในข่าวในต่างประเทศในประเทศไทยก็มีนะครับอยู่เฉยๆอยู่ข้างทางโดยซ้ำรถชนตาย อะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้พอมาเรามาบวกกับมรณะปั๊บเข้าไป ถ้ามรณะอยู่ในเรือนศัตรู อันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง ถ้ามรณะอยู่ในเรือนคู่มิตรอันนี้น่าจะเจอคนที่ช่วยได้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่เข้าท่าขึ้นอาจจะมีคนมาช่วยเหลืออ่ะอันนี้เป็นคู่มิตรเห็นไหมฮะ มันจะแตกต่างกันดังนั้นก็จึงสรุปให้ฟังแบบนี้แล้วกัน นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเราอย่าลืมนะ ให้ดูตนุกับมรณะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะดูคู่กัน คือหลักๆอ่ะมันต้องดูมรณะ แต่เราดูตนุบวกเข้าไปมันเป็นเรื่องเทคนิคของผมแล้วกันมันดูตนุบวกเข้าไปก่อนว่าตัวของตัวเขาเองพื้นฐานเนี่ย แข็งแรงไหม แล้วค่อยไปดูเรื่องสุขภาพอีกทีหนึ่งว่า พอมันมาร่วมด้วยเนี่ยแล้วลองลองตีความหมายรวมกันเนี่ย เออคนนี้มันจะมีความเครียดด้านไหนบ้างอันนี้ความคิดด้านการคุยกับเพื่อนบ้านแล้ว <laughs> คุยกับคนรอบๆตัวแล้วอันนี้มีอันนี้มีเพราะว่าสุขภาพมันแบ่งเป็นสุขภาพจริงๆที่เป็นผลกระทบทางด้านร่างกายกับสุขภาพจิต เป็นอย่างนั้น อันเนี้ยโอกาสที่สุขภาพ จิตจะไม่ค่อยดีไม่ใช่ว่าโรคจิตแต่ว่าสุขภาพทางด้านจิตใจอ่ะมันไม่ค่อยดีอ่ะอันเนี้ยมันจะสูงกว่าสุขภาพร่างกาย นะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ